Morning, Eddie.
Morning, Grandma.
มารอแต่เช้าเลย
<laughs> Uh, yes, Grandma. Um, you know, I have a I have a ride.
เธอขับรถแล้วหรือ
Uh, no, Grandma, it's hotel car. <laughs>
ดอกโศก สวัสดีครับ
ค่ะ แองเจล่า นี่เพื่อนของหนูหรือ คุณอาสนายลาค่ะ
ครับ
คงได้พบกันอีก sometimes
ครับขอบคุณครับ
ไหนรถโรงแรม เอ็ดดี้
คือมัน
ผมพาดอกโศกไปก่อนนะครับ
อะไรนะ
ผมจะไปส่งดอกโศกที่ทำงานเองนะครับ
แต่ Grandma เขาจะไปส่งเองครับ คือผมก็เรียกรถแล้วด้วยอะ
นั่นสิแองเจล่า แองเจล่าจะไปกับย่าของเขา
ขอโทษด้วยนะครับ แต่ว่าผม เป็น boyfriend ของแองเจล่าครับ
Boyfriend? Oh God. นี่หนูมีคนรักแล้วหรือ
ขอโทษก็แล้วกันดอกโศก แต่คุณนายไม่เห็นว่าจะมีอะไรจำเป็นต้องทำ ที่มากกว่านี้อีกแล้ว
แต่มันจะยุ่งยากโดยไม่จำเป็นนะคะ
ยกโทษให้คุณนายกันแล้วกันนะ
คุณอาสนายเป็นคนที่เมตตาหนูมาตลอดค่ะคุณย่า
แล้วตอนนี้ก็รักดอกโศกครับ แล้วดอกโศก ก็รักผมเหมือนกัน
เราจะไม่ยืนคุยกันตรงที่นี่อีก คุณอาสนายกลับไปก่อน แองเจล่าจะไปทำงาน
ผมจะไปเอารถนะครับ
ไม่ต้อง เรามีรถโรงแรม
ผมขออนุญาต ไปส่งดอกโศกเองนะครับ
แองเจล่า จะไปกับฉัน
มีอยู่จริง หรือเปล่า มีให้เจอ บ้างไหม คนที่รักและคอยห่วงพร้อมจะเข้าใจมาเติมเต็มให้ฉัน มีอยู่จริง หรือเปล่า คนที่อยู่ ในฝันอยากให้เหมือนนิทานที่ฟัง แค่ให้ฉันได้เจอเขาสักครั้ง